ตั้งแต่มีประเด็นเรื่องการขุด Cryptocurrency เข้ามาเนี่ยครับช่วงปีหลังๆ เราก็ได้เห็นคนเล่นอะไรพิเรนพิเรนกับวงการคอมพิวเตอร์เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาโน้ตบุ๊กทั้งเครื่องเนี่ยมาเพื่อขุด Cryptocurrency ก็มีนะครับหรือว่าไป modify นู่นนี่เพื่อให้ประสิทธิภาพในการขุดมันดีขึ้น อย่างเช่นการทำลายฟีเจอร์ แอล เอช อาร์ ก็มีนะครับก่อนหน้านี้คนไม่ค่อยโมการ์ดจอกันนะครับเวลาโมเอาไปทำอะไรไป overclock เพื่อทำสถิติโลกแค่นี้นะครับแต่พอ Cryptocurrency มาเนี่ยเราเห็นโมกันกระจายเลย ล่าสุดนี้นะครับผมก็ไปเจอของแปลกมาอีกแล้วนะครับและการ modify ครั้งนี้มันจะเรียกว่า modify ก็ไม่ได้เพราะมันเป็นการเอา จี พี ยู ย้ายมาใส่การ์ดจอตัวใหม่เลยนะครับก็คือเขาไปเอา จี พี ยู ของ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop หรือการ์ดจอโน้ตบุ๊กเนี่ยฮะมาใส่ พี ซี บี บนการ์ดจอแยก Desktop Graphic Card นะครับพูดง่ายๆว่ามันคือการ์ดจอแยกที่ใช้ จี พี ยู ของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับและคุณคิดว่าใครทำนะครับขาประจำอยู่แล้วนะฮะพี่จีนไงครับพี่จีนเรานี่ชอบ modify อะไรกันเยอะแยะเหลือเกินนะครับแต่ว่าจะใช้ดีใช้ไม่ดีอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยที่สินค้าพวกนี้ครับมันก็มีตั้งแต่เกรดช่วยๆแบบทุเรศทุเรศหลอกแดกชาวบ้านเขาอย่างเช่นการเอาการ์ดจอมาเปลี่ยนชื่อ Flash BIOS แล้วก็หลอกขายในราคาถูกผมเชื่อว่ามันมีคนโดนมาเยอะนะครับการ์ดจอปลอมก็ว่าอย่างนั้นนะครับจนไปถึงการ์ดจอที่มีการยกชิป จี พี ยู มาแบบนี้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าทำได้นี่ก็เป็นความสามารถที่แบบเออต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงครับแต่ว่าไอ้พวก Flash BIOS นั้นอย่าไปนับถือนะพวกนั้นมันโจรนะครับแต่อันเนี้ยการ modify แบบนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับและก็สามารถเอามาใช้งานได้จริงด้วยนะครับการ์ดจอพวกนี้นะครับคุณสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับจากเว็บไซต์เถาเป่านะครับไอ้เถาเป่าเนี่ยเป็นแหล่งเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งอย่างที่คุณเห็นนะครับมีหลายตัวหลายราคานะครับโดยที่ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆหยวนนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้เน้นขายตลาดทั่วโลกแต่อย่างใดเพราะว่าเถาเป่าเองเนี่ยมันเป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่อยู่ในประเทศจีนเป็นหลักนะครับส่วนรายละเอียดนะครับตัวที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดก็คงจะเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็ม นะครับหรือว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Mobile นั่นเองนะครับตีเป็นเงินไทย สามพันแปดร้อย หยวนก็ประมาณหมื่นปลายๆนะครับดูจากความคุ้มค่าแล้วไอ้หมื่นปลายๆนี่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop เนี่ยแน่นอนนะครับมันไม่ได้แรงเหมือน สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ของ Desktop ที่ NVIDIA จำหน่ายเป็นทางการนะครับเพราะว่าถึงแม้จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เหมือนกันนะครับแต่ว่า CUDA Core และ Clock Speed มันก็หายไปจากเดิมนะครับเพราะอะไรที่ต้องหายเพราะว่า Laptop เนี่ยคุณดูตัวมันแค่นี้นะครับมันก็ต้องมีการบริโภคพลังงานได้ที่น้อยกว่าของการ์ดจอแยกนะครับเพราะ supply มันก็ไม่ได้อลังเหมือนพวก Desktop อะไรนะครับและอีกอย่างเลยก็คือความร้อนนะครับโน้ตบุ๊กตัวบางแค่นี้จะระบายความร้อนได้ดีสักแค่ไหนนะครับจึงจำเป็นต้องมีการลดทอนกำลังวัตต์ลงมารวมไปถึง CUDA Core และ Clock Speed ด้วยนั่นเองอ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้าในเมื่อประสิทธิภาพมันแย่กว่าตัว Desktop ปกติมากแถมราคาช่วงนี้การ์ดจอฝั่ง Desktop มันก็ลงมาเยอะแล้วทำให้ราคาไม่ได้หนีกันเลยนะครับแล้วจะ มีตัวแบบนี้ขึ้นมาทำขี้เกลืออะไรนะครับ แถมจะต้องสั่งจากเมืองนอกทำให้ราคานู่นนี่มันเผลอๆแพงกว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เวอร์ชัน Desktop อีกนะครับ อันนี้ต้องมองอีกแง่หนึ่งนะครับ ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ถูกครับ คุณคิดอย่างเมื่อกี้นี่คือใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นนักขุด Cryptocurrency อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Desktop ที่คุณซื้อกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ มันเป็น Light Hash Rate นะครับ แปลว่ามันตอนแรงขุดนะครับ แต่ว่าไอ้ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop เนี่ย มันไม่ใช่ แอล เอช อาร์ ไม่ใช่ Light Hash Rate นะครับ มันไม่ตอนแรงขุดนะครับ ถ้าคุณจะเอาไปขุดแล้วเนี่ย การ์ดแล็ปท็อปบอกได้เลยว่าดีกว่า Desktop นะครับ hash rate ไม่ได้หนีกันนะครับ แต่ว่าการบริโภคพลังงานเนี่ยมันต่ำกว่ากันมาก เพราะฉะนั้นแล้วไอ้การ์ดพวกนี้บอกได้เลยนะครับ ว่ามันเกิดมาสำหรับคนที่ต้องการจะเอา สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แล็ปท็อปแล้วก็ไอ้ประโยชน์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มาใส่ rig หลาย ๆ ตัวเท่านั้นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าก็เอาไปขุดนั่นแหละสำหรับคนเล่นเกมคงไม่ต้องมองนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ content creator เนี่ยคุณควรจะหลีกเลี่ยงการ์ดจอพวกนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเราไม่รู้ว่าการ์ดที่ modify พวกนี้มา มันสามารถใช้ประสิทธิภาพได้ดีและเสถียรสักแค่ไหนนะครับ อีกอย่างถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรเรื่อง driver ขึ้นมาเนี่ย NVIDIA เขาตัวใครตัวมันนะเขาไม่ช่วยคุณนะ เพราะไม่ใช่การ์ด Official ของทางเขานะครับ และอีกอย่างถ้ามีปัญหาทำไงครับ ประเทศจีนนะครับ คุณคิดว่าเขาจะเคลมให้คุณเหรอส่งไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะซื้อการ์ดจริง ๆ แล้วเนี่ย คุณเป็นเกมเมอร์หรือว่า content creator เนี่ย คุณก็ควรจะไปซื้อการ์ดจอที่เป็น Official มากกว่านะครับ ยิ่งช่วงนี้ราคาการ์ดจอมันลงมาแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะซื้อคุณก็รอจังหวะดีๆ คุณอาจจะได้ราคาใกล้เคียง เอ็ม เอส อาร์ พี หรือใกล้เคียงราคาเปิดตัวแล้วด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าคุณรอได้นะ ผมก็แนะนำให้รอเพราะว่า NVIDIA GeForce สี่สิบ Series เนี่ยอีกไม่นานหรอกครับ